ลัคนาราศีพฤษภปี 2567 หลังเดือนเมษายนดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้น เนื่องจากดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าไปทับลัคนา ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะหรือลาภผล ย้ายเข้าทับตัว ท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางที่บ่อยขึ้น ความสำเร็จจะเกิดจากการเดินทาง ความสำเร็จของท่านในปีนี้ จะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยเท่านั้น เพราะดาวพระเสาร์ย้ายเข้าเรือนกัมมะหรือเรือนการงาน ความสำเร็จจึงต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย และการที่พระราหูโยกหลังลัคนา ท่านอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม ควรระมัดระวัง เพราะจะทำให้ท่านเสียชื่อเสียงได้ การที่ดาวมฤตยูทับลัคนา ท่านจะมีโอกาสที่จะโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นย้ายงาน ย้ายบ้าน หรือย้ายที่อยู่อาศัย ทางด้านการเงิน ท่านจะมีเกณฑ์การเงินที่ดีขึ้น โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีค่ะ